วันนี้เอาบทความจากทิมเดนนิงใน Mind Cafe มานะครับบอกชื่อ These Minimalist Habits Save Me 12 Hours Every Month and Make Me Feel More Zen. Zen เวลาเราพูดคำว่าเซนที่ไม่ใช่ร้านอาหารญี่ปุ่นเนี่ยมันคือความรู้สึกแบบสวนญี่ปุ่นใช่ไหมนะฮะเขาบอกว่าเนี่ยคุณทำพวกนี้บ่อยๆนะแล้วคุณจะประหยัดเวลาชีวิตได้เยอะพอสมควร 12 ชั่วโมงต่อเดือนก็อาจจะไม่ได้ฟังดูเยอะมาก แต่ว่าก็ครึ่งวันอะนะฮะก็เยอะเหมือนกันนะ หนึ่ง คุณต้องฝึกโฟกัสงานทีละอย่างให้ได้ สมมุติว่าคุณเล่นกับหมาอยู่ คุณก็ต้องเล่นกับมันโดยที่ไม่คิดถึงเรื่องงานให้ได้ เป็นการฝึก อันนี้คุณฝึกได้ตลอดเวลาเลย เพราะว่าสมองเรามักจะพาเราไปที่อื่นอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นฝึกโฟกัสให้ได้นะครับ สมมุติว่าคุณจะทำงาน A กับ B ถ้าทำ A ให้เสร็จแล้วค่อยเริ่มทำ B อย่างละ 1 ชั่วโมงนะครับ อันนี้การทดลองมันเป็นอย่างนี้มันเป็นหลักการอย่างนี้นะสมมติทำ A กับ B อย่างละ 1 ชั่วโมง ถ้าทำทีละอย่างคุณจะทำใช้เวลา 1 ชั่วโมงต่อ 1 อย่าง A 1 ชั่วโมง B 1 ชั่วโมง ถ้าคุณเอา A กับ B มาทำพร้อมกัน คุณจะใช้ 3 ชั่วโมง อันนี้คือเป็นหลักการง่าย ๆ ที่คุณทดลองเองก็ได้ฮะ อันนี้ชัดเจนอยู่แล้วนะฮะ ข้อที่2เขาบอกว่า automate investing ถ้าคุณไม่ได้มีเวลาจริงๆนะในการไปจัดการเรื่องการลงทุนของคุณนั่นหมายถึงว่าไปดูอะไรแบบจริงจังอะ่ะคุณ automate ง่ายๆเลยคือคุณตัด 20%ของเงินเดือนเข้าซื้อกองทุนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเลือกให้ดีตอนแรกแล้วก็ปล่อยให้มัน run ไป แล้วคุณอยากจะมาปรับพอร์ตอะไรบ้างทุกเดือนละครั้งหรือ 3 เดือนครั้งก็โอเคนะฮะ ข้อต่อมาฮะ ใช้ฟิลเตอร์นะครับ ของอย่างสมมติใช้ Gmail Gmail มีฟิลเตอร์นะฮะ ฟิลเตอร์ให้ inbox คุณมันเคลียร์มากที่สุดเข้าไปทำที่ setting ได้ อันนี้ง่ายๆเลยหรือไม่ไป search YouTube ก็ได้นะฮะ ข้อที่4เขาบอกว่าลอง zero work on weekends คนปัจจุบันนี้แทบไม่มี zero work on weekends ซึ่งอันนี้นี่ผมคงทำไม่ได้จริง คือลองดูซิว่ามันจะเป็นยังไง ถ้าเกิดว่าคุณเคลียร์สมองว่างๆเสาร์อาทิตย์โดยไม่ทำงานแม้แต่นิดเดียวเลย เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะลองทำดู แต่อันนี้ดูยาก ข้อต่อมาฮะ ลองเขียนให้เยอะขึ้น คือการเขียนเนี่ยมันก็เป็น feel ของเซนแบบหนึ่งนะคุณนึกถึง ไม่ต้องถึงขนาดว่าคัดลายมือแบบญี่ปุ่นหรอก แต่ว่าการเขียนน่ะมันเป็นการจดจ่อวิธีหนึ่งที่ดีมาก ข้อต่อมาฮะ ลองทำมือถือคุณให้มีแอปเหลือแค่สี่หน้า ไปเคลียร์มือถือซะไปเคลียร์มือถือนะฮะ แล้วก็แทนที่จะดู Netflix ให้ไปเจอคนแทน ใครก็ได้นะฮะ ไปเจอคนแทนแทนที่จะดู Netflix นะครับ แล้วก็ make default less not more แปลว่าให้ชีวิตคุณเนี่ยมีของที่น้อยที่สุด ทุกอย่างเป็นคือ default คือโหมดปกติอะขอให้มันเน้นน้อยไว้มากกว่าเยอะเสมอ นะครับ นี่คือ ไอเดียเรื่องของ การประหยัดเวลาแบบ ที่ปรับวิถีชีวิตไปด้วยนะ ผมว่าก็ดีเหมือนกันนะครับ